สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ พูดถึงเรื่องความรัก คนเราเนี่ยถ้าไม่มีความรักไม่มีความเมตตา ก็จะปฏิสัมพันธ์กันยากมากเลยนะคะ เหมือนที่อาจารย์เปาโลพูดไว้ใน พระธรรม1โครินธ์บทที่13นะคะ บอกว่า ความรักนั้นอดทนนาน ความรักนั้นมีเมตตา ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีในความชั่ว แต่ชื่นชมยินดีในความจริง ความรักนั้นทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ ความรักนั้นไม่แคะไคล้คุ้ยเขี่ยความผิดของคนอื่น และอดทนบากบั่นอยู่เสมอ อาจารย์เปาโลพูดนะคะว่าแม้ข้าพเจ้ายกทรัพย์สินทั้งหมดให้คนยากไร้ และยอมพลีกายเอาไปเผาไฟก็คือเหมือนกับเอาตัวไปบูชายัญนะคะ แต่ถ้าไม่มีความรักก็เปล่าประโยชน์ ความรัก ก็นั่นแหละค่ะ อดทนนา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 นเลยทีเดียวนะคะ <laughs> แล้วก็ อาจารย์เปาโลก็ยังพูดอีกนะคะว่า บอกกับ พี่น้องในโครินธ์นะคะ ในคริสตจักรโครินธ์บอกว่า ก็อาจจะบอกในคริสตจักรในโคราชด้วยนะคะ ถ้าเกิดอาจารย์เปาโลยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนั้นดาก็เป็น ตัวแทนอาจารย์เปาโลพูดถึงคริสตจักรในโคราช ว่าพี่น้องทั้งหลาย ที่ทรงเรียกท่านมานั้นก็เพื่อให้มีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพของท่านเพื่อปล่อยตัวไปตาม เนื้อหนังตามนิสัยของเรานะคะ แต่จงรักกัน ด้วย ความจริงใจ เหมือนกับที่บอกว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง แต่หากยังคอยกัดกินกันเอง ระวังให้ดีจะย่อยยับไปตามๆกัน และอาจารย์เปาโลก็บอกด้วยนะคะว่า ให้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ หมายความว่าไงคะ หมายความว่า คริสเตียนเมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะคะ เราจะมีพระวิญญาณที่อยู่ภายในเรา ผลของพระวิญญาณ ก็คือความรัก ความปราบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความดี ความปราณี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีห้ามไว้เลยนะคะ ในพระคัมภีร์คือให้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ วันนี้ดาจะไม่พูดถึงการงานของเนื้อหนังนะคะ ไม่พูดเพราะว่าการงานของเนื้อหนังนั้นขัดกับวิสัย การงานของเนื้อหนังนั้นขัดกับพระวิญญาณ การงานของเนื้อหนังก็มีหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าขอไม่พูด เพราะว่าแม้แต่ตัวดาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ชนะมันขาดลอย มันต่อสู้กับดาเอง มันต่อสู้กับเราตลอดเวลาเนื้อหนังกับพระวิญญาณต่อสู้กันเองตลอดเวลาไม่มีวันที่เราจะชนะมันขาดลอยเราจะต้องมีผลของการบังคับตนมีผลของการพึ่งพาในพระวิญญาณไม่อย่างนั้นนะคะเราก็จะล้มหน้าคว่ำไม่เป็นท่าเพราะว่าความรักอดทนนานนั้น มันจะไม่เป็นจริงในชีวิตของเราความรักอดทนนานนานนานทีเดียวเลยนะคะวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องว่า ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณคือมีผลของการบังคับตนบังคับตนบังคับตนนะคะไม่กัดกินกันเอง แล้วเราจะชนะผีร้ายวิญญาณชั่วเราจะชนะเนื้อหนังของเราเพราะว่าเราจะมีผลของพระวิญญาณ แล้วเราก็จะชนะแบบขาดลอยนะคะวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่านให้มีสันติสุขมีความอดทนนานนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ